สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ อ่าเช่นเคย แนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะมาแบ่งปันนะคะ ของประจำวันที่แปดสิงหาแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องเอ้ยจะย้อนไปสิงหาอีกแล้ว อ่าก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่เจ็ดกันก่อนนะคะวันที่เจ็ดนอยเฉพาะกิจออกสี่ สาม สี่นะคะพี่น้องจ๋าสาม สี่น้องหวึงก็ไม่มีเนาะเพราะว่าให้รูดที่หกเนาะให้เด่นที่หกกับสองนะคะ อ่าล่างสองเก้า สองเก้าเด่นสองมานะคะพี่น้องจ๋าเด่นสองมาเนาะแต่ว่าตัวเจาะไม่มีนะคะ พิเศษบนออกหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดก็หลุดนะคะ ส่วนล่างหกหกเนาะเด่นหกมานะคะวิ่งรูดที่หกเนาะ อ่าหกหกมานะคะพี่น้องจ๋าหกหกเข้านะคะ นอยปกติออกเจ็ดหกห้า หกห้ามานะคะพี่น้องจ๋า หกห้ามาล่างออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าก็หลุดไปนะคะ วี ไอ พี ออกห้าหกเอาพี่น้องอันนี้สองเด้งเลยนะคะพี่น้องจ๋า เข้า วี ไอ พี บนด้วยนะคะ อ่าส่วน วี ไอ พี ล่างออก เก้าหกน้องหวึงมีหกเก้าตัวที่ชอบนะคะ วันนี้หกมาเยอะเลยนะคะพี่น้องจ๋าขาดเฉพาะกิจเนาะหกไม่มางั้นหกมาทั้งสี่นอยเลยนะคะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของน้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าโชคดีใครได้ ใครได้ตามแล้วมีโชค อ่ากับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ทักทาย บอกน้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาเนาะอ่าอย่างน้อยมีก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ที่ได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าอ่า เข้าไปทั้งหมดสี่คู่นะคะพี่น้องจ๋า เข้าพิเศษล่างหกหกปกติบนหกห้า อ่า วี ไอ พี บนห้าหกเนาะแล้วก็ล่างเก้าหกนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเข้าทั้งตัวตรงตัวกลับเนาะ ยินดีด้วยนะคะ โอ้ยเข่าแบบนี้พอมีกำลังใจเนาะพี่น้องจ๋าเข่าแบบนี้พอมี กำลังใจทำแนวทางต่อเนาะ ดีใจนำค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าวันไหนหลุดละงอยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่แปดนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ วันที่แปดนี่ก็ขอให้มาเด้อพี่น้องจ้ะ ให้เข้าตรงๆให้เข้าเยอะๆเหมือนของวันนี้เนาะ อ่าคนซื้อก็จะได้มีกำลังใจคนทำก็จะได้มีกำลังใจเนาะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับฮานอย น้องหวึงพูดเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าฝนตกลิ้นอยู่เบิดมือเลยพี่น้องกรุงเทพฝนตกนะคะ อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่พี เอฟ ซี จ๋า โรคโควิดก็ยังบ่หาย ฝนก็แฮงมาตกมาท่วมเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวเป็น อ่า ฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ดูสิ มีตารางกำลังวันด้วยน้องวึงไปละสบอง ขีดไว้ก็ไม่เป็นระเบียบได้บ่านี่พี่น้องจ๋า ปล่อยไว้นั่นแหละเนาะ อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ อ่า วันนี้ก็ขอให้มาอีกเด้อพี่น้องจ๋าให้มาสักสามคู่สี่คู่เลยเนาะ วันนี้น้องหวึงก็จะให้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง ดูตารางก่อนเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้อง โอ้ยแม่นี้ทำไมไม่ไม่เตรียมพร้อมเลยน้องหวึงนี่ อ่า น้องหวึงก็จะให้เด่นที่ศูนย์กับห้านะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่ศูนย์กับห้า แต่ว่าน้องหวึงจะรูดที่ศูนย์นะคะ อ่า หรือใครชื่นชอบห้าก็สามารถรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์ก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเลือกได้พี่น้องจ๋า ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่า เลือกสูตรที่ชอบตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า บ่กลับตับแตกเด้อค่ะเด้อ อ่า มาดู ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่รูดเนาะที่น้องหวึงชอบ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์ห้านะคะพี่น้องจ๋าอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะหรือพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้ นะคะจดได้แคปได้จ้ะพี่น้องจ๋าเห็นชัดบ่เนาะ อ่าจดไว้แคปไว้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องเวน้องหวึงเองอ่ะก็ไม่รู้ว่า จะออก คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะพี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้นะคะน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ